นี่คุณมันจะมากเกินไปแล้วนะครับ
จ้องใครไม่จ้อง มาจ้องหน้าผู้จัดการคนสวยอย่างฉัน สมน้ำหน้า <laughs> กลิ่นอะไรเน่าๆเหม็นๆแถวนี้เนี่ย นั่นไง เนี่ย ใครใช้ให้แกมากินข้าวในเวลางานฮะ ไม่รู้หรอ เวลาพูดเนี่ยฟังสิทำไมต้องทำอ่ะ ไม่รู้หรอ ว่าท่านประธานจะเข้ามาเยี่ยมชมบริษัทวันนี้ แกอยากโดนไล่ออกหรือไง
เออ แต่นี่ยังไม่ถึงเวลางานเลยนะครับ
ก็แต่งตัวมาทำงานแล้วนี่ จะกี่โมงมันก็เป็นเวลางานของแกเท่านั้นแหละ เพราะว่าแกเป็นรปภไง
เออคือ ตั้งแต่เช้า ผมยังไม่ได้กินอะไรเลยนะครับ
เนี่ย จะกินหรือว่าไม่กิน มันก็เรื่องของแก คงเป็นรปภคนใหม่สินะ ถึงไม่รู้ว่าฉันเป็นใคร ฉันคือคุณอัน เป็นผู้จัดการที่ใหญ่ที่สุดของที่นี่ จำใส่กระโหลกของแกไว้ด้วย ไล่เรื่องกินข้าว นี่มันเวลางาน ไม่ใช่เวลามานั่งกินข้าวอยู่แบบนี้ คนอู้งานอย่างแก มันสมควรโดนไล่ออก ถ้าท่านประธานมาถึง ฉันจะบอกให้ท่านประธานไล่แกออกแกคอยดู
เออ อย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกท่านประธานเลยนะครับ คือ ผมยังไม่อยากตกงานนะครับ ถ้าผมตกงานเนี่ย ลูกกับเมียผมต้องลำบากแน่ๆเลยครับ
<laughs> แล้ว ฉันจะบอกแล้วมันจะทำไม ลูกเมียของแกมันลำบากแค่ไหนแล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉัน หาเรื่องใส่ตัวเองทำตัวเองทั้งนั้น
เออคือ ผมขอร้องแล้วครับ อย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกท่านประธานเลยนะครับ
ขอร้องอย่างนั้นเหรอ แล้วทำไมฉันต้องให้ค่ารปภกระจอกอย่างแกด้วย ทำไม มองหน้าทำไม มึงไม่พอใจกูเหรอ ยัง ยังจะมองอีก
นี่คุณมันจะมากเกินไปแล้วนะครับ
จ้องใครไม่จ้อง มาจ้องหน้าผู้จัดการคนสวยอย่างฉัน สมน้ำหน้า <laughs> เก็บได้ล่ะ กับข้าวเน่าๆเหม็นๆของแกเนี่ยอย่าให้มันมาส่งกลิ่นเหม็นที่หน้าบริษัทของฉันเข้าใจไหม
สวัสดีครับ มีอะไรให้ผมช่วยหรือเปล่าครับ
อ๋อ พอดีว่าฉันสั่งอาหารไว้ค่ะ แต่ว่า ไรเดอร์ยังไม่มาส่งเลย ฮัลโหล สวัสดีค่ะผู้จัดการ เรียกพบด่วนเหรอคะ อ๋อค่ะค่ะ เออ พี่ยามครับ ฉันรบกวนพี่ช่วยรับให้หน่อยได้ไหมครับ พอดีว่าผู้จัดการเรียกพบด่วนค่ะ
อ๋อได้ครับยินดีครับผม
อ่ะ นี่ค่ะ ชื่อออนนะคะ ขอบคุณนะคะ
ครับ
อาหารมาส่งแล้วค่ะ
ของคุณออนใช่ไหมครับ
อ๋อ ใช่ค่ะ ทั้งหมดหนึ่งร้อยบาทนะคะ
นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
อาหารที่คุณสั่งได้แล้วนะครับ
อ๋อค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ แต่ว่า ตอนนี้ได้เวลาเริ่มงานแล้ว คงกินไม่ได้แล้วค่ะ งั้นข้าวกล่องนี้ฉันยกให้พี่นะคะ
เออแต่ว่าคุณยังไม่ได้กินอะไรเลยนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ถ้าเอาเข้าไปข้างในก็คงกินไม่ได้เหมือนกัน เดี๋ยวถ้าผู้จัดการเห็นแล้วได้กิน แล้วจะไม่พอใจเอาค่ะ
เออ ขอบคุณนะครับ เออ ว่าแต่คุณทำงานอยู่แผนกอะไรเหรอครับ
อ๋อ ออนเป็นผู้ช่วยผู้จัดการค่ะ เออ พี่มีอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกครับ ผมแค่อยากทำความรู้จักคุณเฉยๆนะครับ
และทำไมผู้ช่วยของฉัน ต้องอยากรู้จักกับรปภกระจอกอย่างแกด้วย
ผมว่าคุณพูดแรงเกินไปหรือเปล่าครับ
ทำไม ฉันพูดเนี่ยมันไม่ถูกตรงไหน นี่อะไรนะ ทำไมมันเหม็นขนาดนี้ อ๋อ นี่แอบกินข้าวในเวลางานใช่ไหม ฉันเพิ่งเตือนแกไปเมื่อเช้าว่าห้ามกินข้าวในเวลางาน สมองแกมีปัญหาหรือไงฮะ
เอ่อผู้จัดการคะ ข้าวกล่องนี้เป็นของฉันเองค่ะผู้จัดการอย่าดุรปภเลยนะคะ
ผมขอถามคุณหน่อยเถอะ พักเที่ยงใครเขาไม่กินข้าวกันบ้างล่ะครับ
นี่กล้าย้อนฉันเหรอ อยากกินใช่ไหมข้าว ได้
เฮ้ย คุณ เอาข้าวผมคืนมาเลยนะ
อยากกินนักใช่ไหมข้าวเนี่ย ได้
นี่คุณมันจะมากเกินไปแล้วนะครับ
เก็บสิ ถ้าอยากกินก็เก็บขึ้นมากินสิ ฉันสั่งให้แกเก็บขึ้นมากินไง เก็บสิ หัดเจียมเนื้อเจียมตัวบ้าง ให้มันรู้ ว่าฉันเป็นใครแล้วแกเป็นใคร แกจะได้ไม่ต้องมาเถียงฉันอยู่แบบนี้
คุณอันคะ ฉันว่าคุณอันทำเกินไปจริงๆแล้วนะคะ
อีเน่ อยากโดนไล่ออกอีกคนหรือไงถึงได้กล้ามาเถียงฉันอยู่แบบเนี้ย
ถึงคุณอันจะเป็นถึงผู้จัดการใหญ่บริษัทนี้แต่คุณอันก็ไม่มีสิทธิ์มาทำแบบนี้กับใครนะคะ
พอเลยครับคุณออน ผมเห็นสันดานของผู้จัดการคนนี้แล้วครับ ถ้าคุณรู้ว่าผมเป็นใครเนี่ย คุณจะไม่กล้าพูดแบบนี้
แล้วทำไมฉันจะไม่รู้ว่าแกเป็นใคร ฉัน เป็นผู้จัดการที่ใหญ่ที่สุดของที่นี่ ส่วนแก ก็เป็นรปภชั้นต่ำ กระจอกกระจอก
<laughs> ใช่ครับ ตอนนี้ผมอาจจะเป็นรปภชั้นต่ำกระจอกกระจอก แต่ถ้าคุณรู้ว่าผมเป็นใคร คุณจะไม่กล้าพูดแบบนี้อีกเลย
อย่าบอกนะ ว่าแกเป็นประธานบริษัทอะ
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะคุณอัน
บอส สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบอส
คุณกำลังขำอะไรอยู่
นะ ไม่มีอะไรหรอกค่ะบอสก็แค่มีคนแถวนี้เขามโนว่าตัวเองเป็นประธานบริษัทนะคะ
คุณอัน ต่อหน้าผม คุณยังแกล้งหัวเราะเหยียดเขาอีกเหรอ นี่ คุณนัท น้องชายผมเอง
น้องชายของบอสเหรอคะ รปภคนนี้ เป็นน้องชายของบอสเหรอคะ
ใช่ คุณได้ยินไม่ผิดหรอก
เออ บอสคะ คือเรื่องที่เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องเข้าใจผิดนะคะ ดิฉันต้อง ขอโทษด้วยนะคะคุณนัท ดิฉันก็แค่ แค่ทำตามหน้าที่นะคะ
ทำตามหน้าที่ หน้าที่ของคุณ คืออะไร
ก็ การเป็นผู้จัดการใช่ไหมคะก็ต้อง มีหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยของบริษัทยังไงล่ะคะบอส
ขยันเนาะ ถึงกับต้องลงมาจัดการ กับแค่เรื่องรปภกินข้าว ผมว่าคุณเอาเวลาไปทำอย่างอื่นเพื่อบริษัทจะดีกว่าไหม ไม่ใช่มาไล่ดูถูกเหยียดหยามคนที่ตำแหน่งด้อยกว่าคุณนะ พี่ตาลครับ ผมว่าตำแหน่งผู้จัดการไม่เหมาะสมกับเขาแล้วครับ
คุณอัน วันนี้คงเป็นวันสุดท้าย ที่คุณจะได้ทำงานที่นี่แล้วล่ะ
บอสคะ บอสพูดแบบนี้หมายความว่ายังไงคะ
ผมไล่คุณออก
บอสคะ บอสจะไล่ฉันออกไม่ได้นะคะ คือเรื่องอื่นๆในบริษัทฉันก็เป็นคนที่จัดการได้ดีมาโดยตลอด บอสจะไล่ฉันออกเพราะเรื่องแค่นี้ไม่ได้นะคะ
แค่นี้ เรื่องแค่นี้งั้นเหรอ ถ้าคุณที่คุณไล่ออกมันไม่ใช่ผมล่ะ ถ้าเป็นคนอื่นๆที่ตั้งใจทำงานเพื่อบริษัท แล้วคุณไปไล่เขาออกแบบนั้น ครอบครัวเขาจะเดือดร้อนแค่ไหนคุณรู้บ้างไหม แล้วเขาจะมองบริษัทพี่ชายผมยังไง
เน่ไอ้รปภเรื่องแค่นี้แกยังทำไม่ได้ ฉันไล่แกออกข้อหาหน้าหมันไส้ มองอะไร ห่วยแตกไร้คุณภาพ ทำงานมาทำไปเพื่ออะไรตอนเนี้ยฮะ ฉันไล่แกออก
คุณอันขอร้องนะคะอย่าไล่ฉันออกเลยนะคะคุณอัน
หุบปาก ไปเก็บข้าวของแล้วก็ออกไปซะ ไปสิ ก็ได้ค่ะ ถ้าบอสอยากจะไล่ฉันออก ก็เชิญเลยค่ะ แต่บอสอย่าลืมนะคะ ว่าตำแหน่งที่ฉันทำอยู่ มันต้องมีความรู้มีทักษะและมีความสามารถเฉพาะทาง บอสจะหาคนมาแทนที่ฉัน บอสจะหาได้เหรอคะ
คุณไม่ต้องเป็นห่วงแล้วนะครับ แล้วอีกอย่าง ขอบคุณนะครับที่อุตส่าห์เป็นห่วงบริษัทของพี่ชายผม เออแต่ผมว่าคุณเอาเวลานี้ไปหางานใหม่จะดีกว่านะครับ เพราะตอนนี้ผมได้ผู้จัดการคนใหม่แล้ว พี่ตาลครับ นี่คุณออนผู้ช่วยผู้จัดการ คนนี้ต่างหากครับที่เหมาะสมกับตำแหน่งผู้จัดการ